อ๋อ ตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้ว โอ้ย ตกทั่วหน้าเลยนะครับ โอ้ย จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตกหนักเลยนะครับ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับ ตกหนักเลยครับพี่น้อง อิ่มหนำสำราญไปเลยนะครับ น้ำเยอะแยะเลย ตกเต็มเลย โอ้ ไป ไป ชุ่มชื่นไปเลยนะครับ สดชื่นไปเลย ตกหนักเลย วันนี้ตกหนักเลย ฝนตกหนักครับพี่น้อง ปลาขึ้นเลยครับ โอ้ย ชักจะเย็นเลยนะครับ อากาศเย็นเลย น้ำเต็มอ่างตกเลยนะครับ ตกหนักเลยนะครับ ตกหนักเลย ชุ่มชื่นไปหมดเลย สบายเลย สบายเลย ตกเลย ตกหนักเลย